สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเจาะดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งตัวนี้อายุสามปีอันนี้สามปีเต็มนะครับต้นที่ปลูกนะครับเรามาจากประเทศจีนนะฮะเป็นสายพันธุ์ไม้ฮวงหัวลี่ซึ่งมันเป็นพยุงสายพันธุ์จีนที่แพงกว่าพยุงไทยเยอะมากนะฮะก็ตัวนี้นะครับ เป็นใบนะครับลักษณะของใบใบคล้ายๆพยุงไทยแต่ไม่เหมือนนะครับคล้ายๆพยุงไทยมันเป็นสกุลเดียวกันนะฮะเป็นสกุลเดอร์บิเกียตัวนี้มีชื่อพฤกษศาสตร์ว่า Derbyia odorifera นะครับตัวนี้แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วเป็นราคาของแก่นไม้ข้างในเพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูนะครับว่าตัวนี้มันมันมีแก่นเยอะไม่เยอะขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย มันสำคัญมากนะครับตัวที่ขายได้จริงๆเลยคือแก่นแก่นไม้ข้างในนะครับไม่ใช่เนื้อไม้ข้างนอกข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเปลือกไม้ผิวไม้ซึ่งเป็นกระพี้ไม้ มีสีขาวตัวนั้นขายไม่ได้นะครับตัวที่ขายได้จริงๆตลาดต้องการจริงๆก็คือเป็นตัวของแก่นไม้ข้างในแก่นไม้คือแบบนี้นะครับแก่นไม้เหตุผลที่ทำไมผมต้องปลูกตัวนี้นะครับเพราะว่าแก่นไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สามหมื่น บาทนะครับตัวนี้ราคา สามหมื่น บาทอันนี้เป็นไม้จริงๆที่ผมซื้อมาจากประเทศจีนนะครับไม้อายุอายุประมาณสิบปีนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ที่อยู่ในประเทศจีนเฉพาะโคนไม้แค่นั้นตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทแต่ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยนะครับเกษตรกรไทยเราปลูกได้ทั่วประเทศนะครับปลูกได้เยอะมากทั่วประเทศเนี่ยมันก็จะสามารถทำเงินได้เยอะนะครับและส่งไปขายยังประเทศจีนได้ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่มั่นใจก็คือตัวนี้มันยังไม่เคยมีใครปลูกมาก่อนนะฮะในประเทศไทยซึ่งเราเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ปลูกในประเทศไทยผมก็เลยปลูกในจังหวัดน่านแล้วก็ผมก็เลยมาทดสอบดูนะครับให้ท่านดูว่า ตัวนี้มันแพงจริงนะครับมันแพงจริงมันมีตลาดจริงในประเทศจีนมีความต้องการเยอะมาก แล้วมันจะปลูกได้ไหมในประเทศไทยดูนะครับต้นนี้เป็นต้นที่อายุสามปีก็จะประมาณนี้ลองดูนะครับลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณสักสามนิ้วนะครับสามนิ้วครึ่งแค่นั้นเองดูข้างบนฮะตอนนี้เป็นฤดูแล้งนะครับมันก็จะทิ้งใบนิดนึงอาจจะไม่เขียวปือเหมือนฤดูฝนแต่ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับใบมันก็จะเขียวปือเหมือนเหมือนไม้ป่าธรรมดาเหมือนไม้พยุงไทยเหมือนไม้ประดู่ไทยนะครับเหมือนกันคล้ายๆกันและปลูกในดินของจังหวัดน่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดน่าน เราปลูกมาเพื่อเป็นแปลงสาธิตนะครับเป็นแปลงทดสอบให้เกษตรกรคนไทยได้มาดูงานนะครับว่าไม้ที่มันแพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยเราปลูกไม้ที่ราคาแพงขนาดนี้มันเข้าแก่นจริงไหมเอางี้เลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่คืออุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ทดสอบนะว่ามันมีแก่นจริงไหมนะครับเราจะเจาะขอกระดาษครับ เดี๋ยวขอกระดาษรองนะฮะรองไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราดู ดูด้วยกันเลยว่ามันจะมีแก่นจริงไหมตัวนี้ผมปลูกมาสามปีนะครับ อายุสามปีเต็ม ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเปลือกไม้แล้วก็กระพี้ไม้นะครับสีขาวๆที่เราเห็นนี่ก็คือกระพี้ไม้ถ้าเป็นแก่นนี่มันจะมีสีแดง สีแดงชัดอันนี้ยังเป็นกระพี้ไม้อยู่นะครับ นี่ยังกระพี้ไม้นะครับ ส่วนนี้ก็ยังไม่ลึก ผมยังเจาะไม่ลึกเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้าเจาะตรงแก่น แกนกลางข้างในก็ ยังสีขาวนะครับยังสีขาว มันก็จะเหนียวนิดนึงนะครับแต่อ้าว นี่ฝั่งนี้เริ่มมีแก่นนะฮะ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับมาดูมาดูชัดๆดูใกล้ๆ ตรงนี้ที่เห็นคือกระพี้ไม้นะครับส่วนนี้ ส่วนนี้คือกระพี้ไม้ที่เป็นเปลือกไม้ยังไม่มีแก่นอันนี้คือเปลือกข้างนอกนะ แต่ตัวที่มันมีแก่นจริงๆก็คือตัวข้างใน ค่อนข้างจะแข็ง นี่ครับมา มาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับแดงๆ เดี๋ยวเจาะอีกหน่อยนะครับ ข้างในก็ค่อนข้างจะแข็ง เป็นเป็นแก่นไม้มันก็จะแข็งนิดนึงนะครับ นี่ครับแก่นไม้แน่นอนนะครับดู ดูตรงนี้นะครับแดงเลย นี่แดงออกมาเนี่ยก็คือแก่นไม้นะครับดูในกระดาษนะ นี่เป็นส่วนของแก่นไม้นะครับ แน่นอนว่าต้นสามปีนะครับมี สามปีมีแก่นแน่นอน อันนี้เราเจาะให้เห็นกันจะๆเลยนะครับตรงนี้คือกระพี้ไม้และตรงนี้คือเป็นแก่น เดี๋ยวผมย้ำลงไปอีกทีนะฮะ เหนียว นี่ครับ อันนี้ชัดชัดเจนเลยนะฮะ แดงเลยนะครับแดงเลย นี่เป็นแก่นไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแก่นไม้ นี่เป็นแก่นไม้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ สรุปนะครับสรุปก็คือไม้ฮวงหัวลี่อายุสามปีมีแก่นจริงในเมืองไทยนะฮะมีแก่นจริงอันนี้อยู่ที่จังหวัดน่านอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ ไม้ฮวงหัวลี่ที่เรานำสายพันธุ์มาจากประเทศจีนนะฮะแล้วก็เรามาเพาะนะครับเพาะขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันแพง มันแพงจริงนะครับในตลาดจีนตัวนี้ก็คือไม้ที่ผมซื้อมาจากจีนซื้อมาจากเกาะไหหลำนะฮะ เกาะไหหลำประเทศจีน อันนี้ก่อนที่ผมจะทำเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราดูก่อนว่าตัวนี้มันแพงจริงมันมีตลาดจริงแล้วผมพาไปดูแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยเห็นนะฮะข้อมูลส่วนนี้ให้ตามไปดูนะครับในคลิป search นะครับ search หาใน Google ก็ได้คำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับตลาดไม้ฮวงหัวลี่อยู่ที่ไหนเฟอร์นิเจอร์ไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่เขาไปทำอะไรนะฮะเขาไปใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำเฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ของอ่าชั้นสูงนะฮะเป็นไม้ที่ลายสวยมากแล้วก็แพงมากในประเทศจีน ตัวนี้มูลค่า สามหมื่น บาทที่ผมย้ำตรงนี้ตลอดเลยก็คือว่า ตัวนี้ สามหมื่น บาทนี่คือเป็นราคาในประเทศจีนนะครับแต่ว่าถ้าในเมืองไทยเนี่ยเราปลูกเกษตรกรช่วยกันปลูกนะครับ ปลูกตัวนี้ผ่านไปเวลาแค่เพียงแค่สิบปีนะครับสิบปีมูลค่าต้นละ หนึ่งถึงห้าหมื่น บาทต่อต้นแค่นี้เราก็สามารถทำเงินได้เยอะนะครับให้ให้ เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยเราที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนได้นะครับอันนี้เราขึ้นทะเบียนถูกต้องนะฮะ สายพันธุ์ตัวนี้มันจะต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ ปลูกในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับเราเราก็แจ้งไปที่กรมวิชาการเกษตรนะครับว่าเราปลูกพืชชนิดนี้ซึ่งเป็นไม้ฮวงหัวลี่นี่เป็นพืชที่ติดบัญชีสองไซเตสนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎหมายก็สำคัญด้วยนะฮะอันนี้ผมแจ้งเรียบร้อยนะครับของ อของสวนของเราที่ทำที่นี่นะฮะใครใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดอย่างอื่นนะครับก็สอบถามมาได้นะฮะถ้าท่านใดอยากเห็นชัดๆนะครับเห็นชัดกว่านี้มันมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยตัดนะครับเคยตัดต้นที่อายุ สามปีครึ่งให้ดูมันมีแก่นลายไม้สวยนะครับเยอะมากเลยลายไม้ก็สวยมากนะครับอันนี้เป็นต้นสามปีครึ่งนะฮะที่เราตัดให้ดูเมื่อปีที่แล้ว ต้นนี้ก็ยังตั้งไว้ให้ผู้ที่สนใจนะครับเกษตรกรทั่วไปที่สนใจเราสตาร์ฟไว้ให้ดูเลยนะครับว่าต้นนี้ที่ปลูกจริงในสภาพพื้นที่จริงเลยฝากไว้นะครับสำหรับเกษตรกรไทยท่านใดที่สนใจนะครับสนใจไม้ฮวงหัวลี่ไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับสายพันธุ์ที่เข้าแก่นจริงแล้วขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรนะครับขึ้นทะเบียนไม่ใช่กล้าเถื่อนนะฮะกล้าเถื่อนที่ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับไม่มีที่มาที่ไปเข้าแก่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่สามารถจะส่งออกได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนแปลงเพาะตั้งแต่แรกแต่ของเรานะครับขึ้นทะเบียนเรียบร้อยทุกอย่างนะก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรจากนี้จะเปลี่ยนไปนะครับถ้าวันใดที่ผมส่งออกไม้ชนิดนี้ได้สำเร็จนะครับเมื่อไหร่จากนี้ไปก็ไม่น่าจะเกินอีกหกปีครับอีกหกปีจากนี้ต่อไปนะไม้ชนิดนี้ถ้าอายุครบสิบปีปุ๊บมันสามารถตัดและส่งออกได้ขายได้นะครับยังประเทศจีนแล้วถูกต้องตามกฎหมายเราขึ้นทะเบียนกับสำนักคุ้มครองพืชนะครับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยทุกต้นส่งออกได้ทุกต้นรับประกันนะฮะถ้าเกษตรกรทำได้แบบนี้เราก็จะช่วยกันนำเงินตราจากประเทศจีนเข้าสู่ประเทศไทยไม่ต้องลักลอบตัดอีกต่อไปนะครับไม้พยุงจากนี้ไปประเทศไทยจะไม่ต้องลักลอบตัดพยุงไทยอีกต่อไปเพราะมันมีสายพันธุ์ที่โตเร็วกว่าใช้เวลาแค่สิบปีเท่านั้นนะครับโตเร็วกว่าเข้าแก่นเร็วกว่าลายไม้สวยกว่าและแพงกว่านะครับอันนี้ฝากไว้เกษตรกรทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ